เฮ้ย สวัสดีคุณอยู่กับผมในภาคสี่เฮ้ย ต้องรีบไปแล้วตรงนั้นมีอะไรวะ เอ๊ะ มีอะไรไหมตรงนั้น ปากใครวะนี่หมิ่นชิบหายเลย จริงเลยเดี๋ยวแป๊บแป๊บ ปิดแม่ง เฮ้ยอะไรอยู่ในตู้ โอ้ยโดนเต็มเต็มเลย เพียงว่างเป็นหมาน้อยน่ารักจิ๊จี้จิ๊จี้ อะอะ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย อะไรวะอยู่งั้นวะเสียงอะไรวะ อะไรวะ
Freddy Fazbear, Freddy, Freddy Fazbear, Freddy Fazbear,
เอ้ยเพื่อนมาสนุกกันไหมเพื่อน
Freddy, Freddy Fazbear, Freddy Fazbear, Freddy, Freddy Fazbear, Freddy Fazbear, Freddy
ไม่ได้ไปแล้ว มันนานจริงอะ ไอ้ทู มันมันคืออะไร มันมันมัน มัน ใช่เอ๋ก่อสองลอยไหนดีก่อสองลอย เฮ้ เป่าแม่ง เฮ้ยอย่าลืมติดตามเขาด้วยนะเฮ้ยไปแล้ว